สวัสดีค่ะดีชื่ออะไรคะยาวพรค่ะสิรีวันค่ะค่ะกินกาแฟกับโบโก้แล้วเป็นยังไงบ้างคะก็สุขภาพดีนะคะดิฉันก็ไม่ใช่ว่าจะพูดนะคะดิฉันพูดเรื่องสัตว์จริงเลยเพราะดิฉันใส่บาตรทุกวันไม่โกหกค่ะสุขภาพดีมากค่ะเมื่อก่อนนี้ฉันกินยาลมนะคะของไออ่าไม่ต้องพูดยี่ห้ออันน่ะอันน่ะ ทุกเดือนเดือนเท่าไหร่กินกาแฟนี้ไม่ได้กินยาลมเลยยาลมไม่มีความหมายเลยที่เช่นอายุ80แล้วนะคะอายุ80และ80กว่าด้วยแลเรื่องทับถ่ายนะคะเป็นไงคะทับทายดีมากทานกาแฟแล้วไม่ต้องเลยถึงเวลาทานไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเขาจะไล่ของเก่ามากมปกติแม่ทานอะไรคะทานยาลูกกรใช่ไหมคะปกติก็ไม่ได้ไม่ได้ยานยาลูกกรซื้อยา ยาถ่ายจากของบริษัทนั่นมงพูดค่ะซื้อมาเข้าขับถ่ายดีแต่ถ้ากินกาแฟนี่ยาถ่ายไม่มีความหมายเลยซื้อมาสองสามกระปุกเนี่ยทิ้งปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะแล้วนอนหลับสบายไหมโอ้โหเรื่องนอนหลับไม่ต้องพูดหลับทุกคืนหลับสบายมากจะตื่นตอนปวดปัสสาวะเท่านั้นแหละค่ะแล้วแล้วแม่บอกว่าถ้า ลูกสะพ้ายไม่ขายแม่ยังไงคะออถ้าลูกสะพ้ายไม่ขายยังนึกอยู่เลยเนี่ยถ้าลูกสะพ้ายเขาเลิกขายเนี่ยเราจะไปหาซื้อที่ไหนวะเราจะไปถามใครต้องไปติดต่อทางบริษัทเขาว่าเขามีขายที่ไหน <c oughs> เพราะแบบกินแล้วมันเลิกไม่ได้แล้วละเพราะเราอายุป่านนี้แล้วอะไรวไม่สําคัญเท่ากับอสุขภาพเราอะ่ะสำคัญ <c oughs> เพราะเราแปดสิบกว่าแล้ว่ <c oughs> เราก็ต้องรักษาสุขภาพเราให้ดีอันไหนถูกอันไหนดี ถึงมถึงจะถูกหน่อยแพงหน่อยแล้วไม่ว่าขอให้เรามีสุขภาพดีก<อ>็แล้วกันแล้วไปหาหมอมาสองครั้งมนาะ<อ>หมอชมทุกครั้งสี่เดือนไปหาทีสี<อ>่เดือนไปหาทีค่ะหมอบอกว่าอุ้ยคุณป้า รักษาสุขภาพดีมากอมเอาผลมันแล้วก็ไม่ว่าอะไรนะผลที่สองนี่เสียห้าเดือนไปหาอีกหมอก็ว่าอีกอุยสุขภาพดีมากที่เป็นเป็นเแตไลรเลือดดีหมดทุกอย่างไปตรวจเลือดแล้วดีหมดหความดันก็ลดเนี่ยถึงได้บอกถ้าโูกสะพ้ายไม่ขายเนี่ยเราจะไปหาซื้อที่ไหนเออย,ยังนั่งคิดอยู่เนี่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ